รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ อาร์มชายหนุ่มอารมณ์ดี เขาจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอกับแฟนสาว
มองอะไรอะ
ก็มองคนสวยไง
ไอ้บ้า
ฉันไปแล้วนะ
ขับรถไป
และทุกครั้งที่อาร์มขึ้นมานั่งหลังพวงมาลัย เขาจะกลายเป็นคนละคน
บ้าเอ้ยขับรถภาษาอะไรวะเนี่ยปาดหน้าแล้วคิดจะหนีเหรอมึงคิดผิดแล้ว
อามก็ปล่อยเขาไปสิรถเราก็ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ไม่ได้ไอ้พวกเนี้ย ปล่อยไว้อะแล้วมันจะได้ใจ
อามรถเราไม่ได้เป็นอะไรถ้ามันยังขับรถอย่างนี้อยู่อ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็โดนตำรวจจับเองนั่นแหละ
ก่อนจะโดนตำรวจจับอะต้องโดนอาร์มก่อน
อาม วันนี้วันเกิดหญิงนะ และนี่เราก็กำลังไปกินข้าวกันด้วย
เฮ้ยมึงข้ามถนนยังไงวะ แล้วจะทำไม อยากตายไงก็ลงมาดิ
อาม อามใจเย็นวันนี้วันเกิดหญิงนะ หญิงไม่ไหวแล้วนะอาม ทำไมเป็นคนขี้หงุดหงิดแบบนี้อ่ะ ขับรถที่ไรไปอย่างนี้ทุกที
ก็เห็นไหมล่ะว่าใครเป็นคนผิด อาร์มไม่ได้ผิดซะหน่อย
ถึงเราจะถูกอ่ะแต่เรื่องบางเรื่องมันไม่มีอะไรก็ปล่อยไปบ้างเถอะ
ไม่ได้ อาร์มอ่ะต้องทำให้พวกมันอ่ะรู้สำนึกซะมั่ง จะบีบแตรทำไมวะ
ก็เขาจะแซงซ้ายอ่ะเราก็หลบดี
จะแซงแล้วบีบแตรอย่างเงี้ยจอดเลยดีกว่า
อาม อาม
ทุกคนมีเป้าหมาย ทุกคนเร่งรีบ ทุกคนต้องการเดินทางไปให้ถึงที่หมายให้เร็วที่สุด แต่เราก็ต้องอย่าลืมว่าวันนี้ปัจจัยตัวแปรที่เราควบคุมไม่ได้มีมากมาย เรามีรถใหม่เต็มไปหมด เรามีถนนน้อยไม่พอวิ่ง แล้วคนที่ออกมาจากบ้านแต่ละคนก็ไม่มีเหมือนกัน บางคนก็มีความทุกข์ มีความเดือดร้อน มีความทะเลาะเบาะแว้งกันมา เราไม่รู้ว่าใครเขาเป็นอย่างไรบ้าง ที่เข้ามาอยู่ในถนนเดียวกับเรา ฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาอยู่ในสนามของชีวิต อยู่ในถนนหนทาง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษาใจของเรา อย่าให้กระแสโลกภายนอกมีอำนาจเหนือใจ จนกระทั่งให้ใจเราของนั้นกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง จนถึงทำสิ่งที่เลวร้าย หรือบางทีมันอาจจะโวกลับมาหาเรา ทำให้เราต้องเดือดร้อน ฉะนั้นการใช้ชีวิตต้องให้โอกาสแก่กันและกัน แล้วก็ต้องเผื่อด้วยว่าเผื่อคนอื่นเขามีความเร่งร้อน เขาอาจจะมีเรื่องด่วนจำเป็น ก็ให้โอกาสแก่กันนะครับ เราก็มองในแง่ดีไว้ตลอด อันนี้ก็คือหน้าที่ของเราที่จะมองโลกในที่เรียกว่า positive thinking หรือว่าคิดมองโลกในแง่ดี ให้โอกาสแก่กัน แล้วก็ตัวเราเองก็ต้องอยู่ในระเบียบวินัยของการขับรถที่ถูกต้อง รักษาอารมณ์ ถือว่าให้อภัยไปก่อน เป็นการฝึกการให้ทานที่เสียสละความโกรธความอาฆาตความจองเวรออกไปจากใจ เป็นอภัยทาน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างบารมีในขณะที่เราขับรถไปในท้องถนน อย่าให้กระแสโลกภายนอกมีอำนาจเหนือใจ จนกระทั่งให้ใจเราของนั้นกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง